กองทัพบกจวกคนปั่นแฮชแท็กถล่มบิ๊กแดง ปมทหารอียิปต์ป่วยโควิด สิบเก้า เพจ เฟซบุ๊ก ศูนย์ประชาสัมพันธ์กองทัพบก โพสต์ชี้แจงว่ากองทัพบกไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นกับทหารอียิปต์ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งเดินทางมาพักในโรงแรมแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองจังหวัดระยอง พร้อมย้ำว่ามีผู้ไม่หวังดี กล่าวหาและติดแฮชแท็กในโลกโซเชียลมีเดียเชื่อมโยงทำให้เข้าใจผิด ด้วยขณะนี้ปรากฏมีการสร้างกระแสโดยติดเทรนด์ใน Twitter และโซเชียลมีเดียกล่าวหาและเชื่อมโยงให้เข้าใจผิดว่ากองทัพบกหรือผู้บัญชาการทหารบกมีส่วนเกี่ยวข้องกับการอนุญาตให้ทหารอียิปต์ซึ่งเดินทางโดยเครื่องบินเข้ามาในไทยและได้เข้าพักชั่วคราวในสถานที่กักตัวที่จังหวัดระยองต่อมาถูกตรวจพบว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า นั้นขอเรียนว่าเรื่องดังกล่าวไม่เป็นความจริงกองทัพบกไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับการเดินทางของทหารอียิปต์ที่มีการระบุว่ามีการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ขอประชาชนอย่าได้หลงเชื่อเพราะเป็นการกล่าวหาโดยปราศจากข้อเท็จจริงเชื่อมโยงในลักษณะชี้นำหวังให้เกิดความเข้าใจผิดทั้งนี้ศูนย์ประชาสัมพันธ์กองทัพบกยังขอวอนผู้ใช้โซเชียลมีเดียยุติการส่งข้อความต่อหรือติดแฮชแท็กในข้อความดังกล่าวเพราะไม่ใช่เรื่องจริงและอาจจะตกเป็นเครื่องมือของผู้ที่มีเจตนาบิดเบือนให้ร้ายต่อกองทัพโดยขอให้รับฟังการชี้แจงข้อเท็จจริงจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือสบคเป็นสำคัญ